เรามาดูข้อที่ 3 ต่อนะคะ ซึ่งเป็นการแบ่งส่วนของเส้นตรงนะคะ ออกเป็น 5 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ทีนี้ในกรณีแบบนี้เราไม่สามารถใช้หลักการแบ่งครึ่งของส่วนของเส้นตรงนะคะ แบบตัวอย่าง เรามาดูข้อที่ 3 ต่อนะคะ ซึ่งเป็นการแบ่งส่วนของเส้นตรงนะคะ ออกเป็น 5 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ทีนี้ในกรณีแบบนี้เราไม่สามารถใช้หลักการแบ่งครึ่งของส่วนของเส้นตรงนะคะ แบบตัวอย่างที่ 1 กับที่ 2 ได้นะคะ เราเลยต้องใช้มุมแย้งนะคะ เข้ามาช่วยในการแบ่งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราใช้จุด P นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ กลางรัศมีของวงเวียนเนี่ยยาวพอประมาณนะคะ แล้วก็สร้างส่วนโค้งนะคะ ตัด สร้างส่วนโค้งตัดส่วนของเส้นตรง PQ นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้เราใช้จุด Q นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ แล้วสร้างส่วนโค้งนะคะ ตัด เส้นตรงส่วนของเส้นตรง PQ นะคะ โดยทำลงไปฝั่ง ด้านล่างนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราใช้จุดตัดใหม่ที่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ รัศมีเนี่ย เราจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ อันนี้ครูไม่เปลี่ยนนะคะ ครูก็สร้างจุดตัด นะคะ ตัดกับส่วนโค้งแรกนะคะ ฝั่งนี้ก็ใช้จุดตัด เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ รัศมีเท่าเดิมนะคะ แล้วเราก็สร้างจุดตัดใหม่ จากนั้นให้เราลาก ส่วนของเส้นตรงนะคะ จากจุด P เนี่ย ให้ผ่านจุดตัด ที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการแบ่งส่วนของเส้นตรงนี้ออกเป็น 5 ส่วนนะคะ ให้เราสร้างจุดตัดนะคะ ของเส้นนี้นะคะกับเส้นนี้นะคะ โดย การสร้างส่วนโค้งนะคะ ตัดขอบส่วนของเส้นตรงเนี่ย 4 จุดนะคะ รัศมีของวงเวียนนะคะ เราสามารถกำหนดใหม่ได้นะคะ ให้สั้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าครูสร้างส่วนของเส้นตรงตรงนี้นะคะ มันสั้น ดังนั้นครูก็เลยกางรัศมีของวงเวียนเนี่ย สั้นๆนะคะ เพราะว่ากลัวไม่พอนะคะ ครูก็ใช้รัศมีเท่านี้นะคะ ในการสร้าง ส่วนโค้งตัดนะคะ แล้วก็ใช้รัศมีเท่าเดิมนะคะ และใช้จุดตัดใหม่ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ ครูก็สร้าง จุดตัด อันนี้จุดตัดที่2นะคะ ต่อไปก็สร้างจุดตัดที่3แล้วก็สร้างจุดตัดที่4 4 จุดพอนะคะ ฝั่งนี้ก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ รัศมีเท่ากันนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยน จุดตัดที่1นะคะ จุดตัดที่2จุดตัดที่3แล้วก็ จุดตัดที่4นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ลากส่วนของเส้นตรงนะคะ จากจุดตัดสุดท้ายนะคะ ให้มาคู่กับจุดตัดแรกของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้ไปจนครบทุกจุด เราก็จะได้ส่วน